คุณถูกว่าจ้างมาให้ช่วยดูแลร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง หัวหน้าที่ว่าจ้างคุณมาบอกว่าเมื่อถึงกะกลางคืนของร้านสะดวกซื้อนี้ มันจะชอบมีโจรออกมา คุณเห็นว่างานนี้มันง่ายดี คุณก็เลยตกลงรับงานนี้ที่จะมาทำ โดยที่คุณไม่รู้ว่ามันมีสิ่งแปลกๆนอกจากโจร คอยจ้องมองคุณอยู่ สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า The Convenience Store ด้วยนะครับ map นี้สามารถเล่นได้สูงสุด 4 คนเลยนะ มาแล้วครับ คืนที่ 1 ของเราในการทำงานเฮ้ย มีใครอยู่ในร้านด้วยเนี่ย อ๋อพนักงานเหรอ แสดงว่าบทบาทของเรานี่มันไม่ใช่พนักงานใช่ไหม แต่เป็นคนแบบมาช่วยดูอะไรประมาณนี้ปะน่าจะเหมือนพวกยามนะครับ โอเค ก่อนอื่นเขาให้เราไปหาห้องstaff น่าจะเป็นห้องนี้นะ staff only โอเค ฉันเดาได้ว่านั่นต้องเป็นหัวหน้าโทรมา
I heard this is your first night shift.
นี่เป็นครั้ง แรกของคุณในกะกลาง
We're low on staff, so thank you for filling in.
คืนใช่ไหม ขอบคุณที่มานะ เรามีพนักงานน้อยน่ะ
Strange reports have been going around recently.
มีรายงานเกี่ยวกับลูกค้าที่น่า สงสัยมาบ่อยๆน่ะ
Make sure to check the cameras often to find suspicious customers.
อย่าลืมตรวจกล้องบ่อยๆล่ะ อ๋อ ก็ประมาณว่ามีโจรเข้ามาในร้านบ่อยๆนะครับ เวลาถึงกะกลางคืน แสดงว่าตอนนี้ผมใส่ชุดนี้อยู่ล่ะ Security Suit นะครับ น่าจะเป็นชุดผมแล้วนะ quest บอกให้ไปเช็ค the camera ครับ มา เรามาดูกันดีกว่าว่า อุ้ย มีประแจวางอยู่บนโต๊ะเคาะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงโจร มีโจรอยู่แถวพื้นที่ C เฮ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้ที่เราเห็นมันพื้นที่ B ไม่ใช่เหรอ โอเค ลองไปดูแล้วกันนะครับ พื้นที่ นี่ไง ไอ้หมอนี่ แกกล้ามากนะที่มาขโมยเสื้อผ้าร้านฉันนี่ฮึ จับซะเลย quest ต่อไปบอกให้เราเอาขยะไปทิ้งว่ะ โอ้โห คือมารักษาความปลอดภัยก็ต้องทิ้งขยะเหรอ โอเค ให้เดินทางไปตามทางนะครับ ข้างนอก โอ้โห ให้เดินไปข้างนอก อะไรอะ อิฐเหรอ คือเก็บอิฐมาได้เหรอ โอ้ อะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 คืออะไร เฮ้ย ตัวอะไรอะ
15 minutes later.
โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะไปหยิบไอ้เจ้าอิฐบล็อกนี้แล้วกันนะ ผมจะเอาขยะไปทิ้งแต่โดยดีครับคุณผู้ชม เดินไปตามทางว่ะ โอ้โห แล้วทางแบบ เจอแน่นอนอะเตรียมตัวเจอ jump scare แน่นอนทางแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครพูดนั่นมันเสียงอะไรวะน่ะ เสียงมันพูดว่า I see you นะครับ ฉันเห็นคุณอะไรประมาณนี้ โอเค เอาอย่าไปทิ้ง ไปแล้วครับ วิ่งวิ่งกด shift วิ่งวิ่งแบบรวดเร็ว วิ่งแบบวิ่ง อย่าตามมาด้วย เดี๋ยวนะ ชัดเจน คือผมไม่ได้เอาขยะทิ้งว่ะ ต้องถือไว้ในมือด้วยเหรอ โอเค ไปแล้วครับผม โอเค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 ไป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 ต่อไปนะครับเขาให้เราไปแจ้งเหตุที่น่าสงสัยนะครับ ที่คอมของเรา โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวผมปิดร้านแป๊บนะ แล้วก็ไปแจ้งครับ ส่ง report ครับสำหรับคืนนี้ ว่าเราได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้บอกว่า I see you เรียบร้อย report complete ครับ ฉันต้องตรวจดูกล้องนะครับ ก่อนที่จะปิดประตูในคืนนี้ แบบก่อนที่จะล็อกร้านอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยแต่แบบนี้ถ้าเกิดเล่นคนเดียวก็อุ่นใจได้นะว่าเรามีพี่แคชเชียร์ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย คือเขาไม่ทิ้งเราไปไหนเลยวะ Check the camera ครับ มา อันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติครับโซนนี้ โอเค โซน C ก็ไม่มีอะไร แล้วอุ๊ย กล้องตรงแคชเชียร์มีปัญหา โอเคThe camera กล้องหลังแคชเชียร์เสียนะครับ เราต้องไปซ่อมมันวะฉันต้องการประแจเพื่อซ่อม นี่ไง ประแจวางอยู่ตรงนี้เลย ขอเก็บประแจนี้ไว้กับตัวได้ไหมวะ ไม่แบบไม่ขอไปซ่อมได้ไหม ขอเอาไว้ตีหัวสัตว์ประหลาดไอตัวเมื่อกี้ <laughs> ไอตัวที่มันบอกว่า ICU เราอะโอเค repair ครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ต่อไปฉันก็ต้องไปล็อกให้ทั่วก่อนที่มันจะเลิกกะนี้แหละนะ โอเคครับคุณผู้ชม เราไปไล่ล็อกประตู โอ้ อะไรอะ คืออยู่ดีก็มา jump scare แบบไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยเหรอ คือแบบอยู่ดีแบบอยากให้ผู้เล่นตกใจกูก็มาเลยอะไรประมาณเนี้ย โอเค ต้องไปไล่ล็อกให้ทั่วคุณผู้ชมครับ อุ้ยล็อกไม่ใช่เปิด ตอนล็อกอยู่นี่คือโผล่มาไม่เอานะ โอเค เรียบร้อย จบแล้วปะอ่ะจบแล้วนะครับสำหรับคืนหนึ่ง ต่อมาคืนที่สองว่ะ ฉันต้องไปห้อง Security นะครับ เพื่อดูข่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปสำหรับวันนี้เราไปดูกัน ปิดประตูด้วย เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามา นี่นายยืนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอเนี่ย
Breaking news. Strange sightings of mysterious monsters have been reported recently.
เขาบอกว่ารายงานนะครับ การ พบเห็นสัตว์ประหลาดลึกลับนะ
Attempt to avoid all contact with these monsters and stay safe.
ครับ เมื่อเร็วๆนี้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สัตว์ประหลาดเหล่านั้นเพื่อความปลอดภัยของคุณ มันน่ากลัวจัง ฉันต้องไปตรวจสอบกล้องสักหน่อยแล้ว โอเค ตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับ Check the camera โซนนี้ไม่มี โซนนี้ไม่มี โซนนี้ก็ไม่มีครับ I don't see นะครับ ฉันไม่เห็นอะไรที่มันแปลกๆเลยนะครับ ฉันน่าจะไปถามแคชเชียร์ดีกว่านะ โอเค เราไปถามแคชเชียร์นะครับว่าเขาเห็นอะไรแปลกๆไหม สวัสดีครับ คือคุณเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าแคชเชียร์ คุณเห็นอะไรที่มันน่าสงสัยบ้างไหม
I don't know, I've not seen anything weird.
ฉันไม่รู้ ฉันไม่เห็นว่ามันมี
What happened to the power, why'd it go out?
What the เกิดอะไรขึ้นทำไมไฟถึงดับ ใช่ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไฟถึงดับ ไฟดับแบบนี้ฉันก็ตรวจกล้องไม่ได้นะสิ ไปเปิดเบรกเกอร์ข้างนอก โอ้โห เตรียมตัวโดนเลย ไปไฟฉายหนึ่งอันที่แบบไม่รู้ว่าจะให้มาทำไมนะครับ สว่างก็ไม่สว่าง เราต้องเดินเดินไปตรงไหนอะเดินเลียบทางมาแล้วกันนะ คือส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะครับ หมายถึงเบรกเกอร์เหรอ เปล่าหมายถึงผีเนี่ย โอเค น่าจะตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ย ใครมานั่งอยู่อะเฮ้ย โอ้โห ดูหน้ามันดิ แกคือใครวะโฮเบอร์โจเนี่ย ไม่สำคัญนะครับสำคัญที่เราไปรีไฟฟ้าดีกว่าคุณผู้ชม โอเค power เรียบร้อย เข้าก่อนละ <laughs> เข้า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 ปิดปิดหน้าไม่ยังหล่อเลย ตรวจสอบกล้องครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรผิดปกติว่ะ ไม่มีเลย โอเคสวยงาม อุ๊ย เสียงกระจกแตกเป็นอิฐก้อนนั้นแน่เลย นั่นมันเสียงอะไรน่ะกระจกแตกเหรอหน้าต่างพังนะครับจะต้องไปหาว่าอะไรทำมันพังวะไม่ต้องสืบเลยเพื่อนมันคืออิฐก้อนนี้แน่นอนนี่เลยที่เราเจอต้นเกม นั่นใครนะออกมานะโอ้โหประโยคเดิมเลยเราจะวิ่งไปที่ห้อง security room นะคุณผู้ชมเราจะไปดื้อรอบนี้ ลัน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 ปิดประตูเลยเฮ้ยมันคานสี่ขามันคานมาเร็วกว่าเราปะเนี่ย เรียบร้อยจบคืน2 night 3แล้วนะครับ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วจะต้องป้องกันมันว่ะ อุ้ยอันนี้กระดูกใครวะเนี่ยหาอะไรมาตอกปิดหน้าต่างครับโอเคปิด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 มันไว้ แต่ตาม step เกมผีสไตล์นี้คือเราตอกอยู่มันจะพุ่งเข้ามาใส่หน้าแล้ววะ บานสุดท้ายเนี่ยแหละจะมีไหม จะพุ่งเข้ามาไหม โอเคไม่มีครับปิดทั้งหมดแล้วทีนี้ก็ไม่มีอะไรเข้ามาได้ นี่มันตาอะไรวะเนี่ยใช่ปะมันใช่ลูกตาปะ น่าจะเป็นลูกตานะครับโอเคแต่ก่อนอื่นไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
I can see you through my many eyes.
I can see you ฉัน เห็นแกผ่านดวงตาพวกนั้นไม่ว่าแกจะทำอะไร
What will you do?
แย่ละใครเป็นคนโทรมาวะเนี่ย ต้องไปหยุดดวงตาพวกนั้นไม่ให้มันเห็นนะครับไม้กวาดอาจทำได้แล้วมีไม้กวาดอยู่ตรงนี้พอดีว่ะเฮ้ยแล้วมันโทรมาบอกจุดอ่อนมันอย่างงี้ก็เสร็จเราดิโอ้โหทำไมผีมันฉลาดจังวะ <laughs> ทำลายตาพวกนี้ครับทั้งหมด5อันโอเคไล่ทำลายไปเรื่อยเริ่มจากหน้าร้านก่อนเลยกันนะ โอ้ย อะไร อยู่ดีคือสาวตกใจมาจากไหน อะไร ใส่ jump scare ได้แบบพร่ำเพรื่อมากแบบนี้ อยู่ดีมันจะใส่ไปก็ใส่มา
Stop it, that hurts my eyes.
หยุดนะฉันเจ็บตานะเฮ้ย <laughs> ยิ่งแกเจ็บฉันก็ยิ่งต้องทำสินะ โอเคอันที่4ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเรียบร้อย
You destroyed all my eyes.
แกทำลายดวงตาทั้งหมดของฉัน
You'll regret this.
แล้วแกจะเสียใจ ไม่ฉันไม่เสียใจหรอกเพราะว่าแกมันเป็นผีเอ๋อยังไงล่ะสัตว์ประหลาดมันโกรธมากฉันต้องไปเอาของที่ห้องเหรอ ใช่ไหม โอเคเข้าห้องไปครับ มีคนโทรมาใครโทรมาตอนนี้กันนะสวัสดีครับ
You have 10 seconds to either leave or stay.
คุณ มีเวลา 10 วิที่จะตัดสินใจว่า
There is a monster on the loose. Decide quickly.
คุณจะไปหรือจะอยู่ต่อนะครับปีศาจกำลังไปที่นั่นตัดสินใจอย่างเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือจะอยู่หรือจะหนี ผมขอเลือกหนีแล้วกันนะโอเค เรียบร้อยหนีแล้วไงหนีแล้วผมต้องวิ่งไหม อ้าว จบแค่นี้ล่ะ
15 minutes later.
ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเล่นใหม่อีกรอบนึงนะครับผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมเลือกที่จะอยู่ต่อเนี่ย
You have 10 seconds to either leave or
ฉากจบมัน จะเป็นยังไงนะครับ เลือกอยู่ต่อนะครับผมสำหรับรอบนี้มาดูกันว่ามันจะมีให้เราสู้ไหมหรือว่าให้เราซ่อนให้เรา อะไรอะ อยู่ดีตัด cutscene เลย มีดนตรีขึ้นมาเรื่อยคืออะไร ที่ผมมาเล่นใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเราเลือกอยู่ต่อเนี่ยมันจะมีให้เรากันร้านหรือว่าให้เราสู้บ้างนะครับสรุปแล้วมันไม่มีอะไรเลยเว้ยตัด cutscene นะครับแล้วก็มีผีมา jump scare แบบดื้อๆแบบเมื่อกี้รู้สึกเสียเวลามากที่มาเล่นอีกรอบนึง โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เลยนะครับไปชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะเลยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบายครับผม